หลังเขียว หลังเขียวแล้วก็เป็นปลาติกุลเล็กแล้วก็ เป็นสีเสียดเล็กสีเสียดเล็กมีดอกมา แล้วก็มีปลากระโทงตัวเล็ก ติกุลก็มีติกุลก็มีเชื้อมั้ง ติกุลก็เป็นติกุลเนี่ยหาอยู่ ไม่ค่อยจะเจอ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวสาอวนก่อนพอมีเชื้อแล้วเดี๋ยวตามไปตามดูทีเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะไปลงทะเลกันอีกครับเพราะว่าคลื่นลมเงียบ ให้สักหน่อยหนึ่งก็ไปหาปลาทำกับข้าวกันก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวเปล่าเพราะน้ำเย็นด้วยช่วงเช้าๆอากาศจะเย็นสักหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปติดตามมาดูท่านผู้ชมไปลุ้นด้วยกันว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ว่าจะมีปลาทำกับข้าวหรือเปล่าโอเคท่านผู้ชมไปติดตามมาดู ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงทะเลแล้วมาถึงก็เดี๋ยวเอาสักหน่อย มาถึงแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยเอาเอาสักวงดูสักวงก่อน ดูเชื้อก่อน เพราะว่า คลื่นไอ้ลมยังไม่มาเพราะว่าสายๆจะมีลมมาสักหน่อยนึงโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามมาดูไปลุ้นด้วยกัน ว่าจะได้กับข้าวเปล่าวงนี้ มาท่านผู้ชมมาลุ้นกันมาดูไม่รู้จะมีตัวเปล่าน้ำเย็นเจี๊ยบเลย เดียวเลย เออลังเคี้ยวเออ เขียว น้ำยิ่ง อะไรโผขาวมั้งเลย โอเคท่านผู้ชม มีเชื้อแล้วมีเชื้อแล้วมีหลังเขียว หลังเขียวแล้วก็เป็นปลาสิกุลเล็กแล้วก็ เป็นสีเสียดเล็กสีเสียดเล็กนี่มีดอกมา แล้วก็มีปลากระโทงตัวเล็ก สิกุลก็มีสิกุลก็มีเชื้อมั้ง นะสิกุลก็เป็นสิกุลเนี่ยหาอยู่ ไม่ค่อยจะเจอ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวสาอ้วนก่อนพอมีเชื้อแล้วเดี๋ยวตามไปตามดูเรื่อยๆ นะท่านผู้ชมวงที่สอง <laughs> ไม่รู้จะมีตัวอีกหรือเปล่า เทท่านผู้ชมเป็นหลังเขียวติดมารายๆ ติดปลายๆเป็นปลาหลังเขียว ปลาอื่นยังไม่มี เมื่อกี้เรือเขาวางอยู่ด้วย ปลาหลังเขียว โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวสาอวนก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจใหม่ว่าไปไหนที มาท่านผู้ชมเปลี่ยนหมายใหม่แล้วเดี๋ยวลองอีกทีเดี๋ยวกลับบ้านถ้าไม่มีก็กลับบ้านค่อยว่ากันใหม่ โอเคท่านผู้ชม มีเชื้อหลังเขียวนิดเดียวไม่กี่ตัวแล้วก็มีปลากระโทงตรงนี้ติดนะกระโทงติดนะ ก็มีสกุลด้วย นี่สกุล เนี่ยหน้านี้อยากได้อยู่สกุลนะแต่ว่ามันไม่โดนไม่โดนยังไม่เข้ายังไม่เข้าโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปธุระด้วยเพราะว่ามาถึงก็มีธุระก็ต้องไปทำธุระก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ถ้าเราไม่จัดอ่ะโอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ